สวัสดีค่ะ มาเจอกับยายเพ็ญอีกแล้วนะคะ ยามเย็นๆตะวันตกดิน ให้ดูบรรยากาศตะวันตกดินค่ะ สวยไหม นี่ว่าจะออกไป ทุ่งนาก็ไม่ได้ไปดูแต่คนแก่เลี้ยงคนแก่ ลุงเตอตรงนี้ใครทำ ฮะ จะไปไหนอีก ยามเย็นๆวันนี้อยู่ฝั่งบ้านพี่ชาย ตรงนี้ก็ตัด หญ้า เอาไปให้วัว ปล่อยให้มันขึ้นแล้วก็มาตัดเอาไปให้วัว ตรงโน้น ตอนนี้ของพี่ชายเขา จะพาไปดูวัว เอาวัวเข้าคอกไปแล้ว สวยเนาะบรรยากาศยามเย็นๆวันนี้สงสัยจะไม่มีฝนแล้วมั้งวันนี้ ดูฟ้าปกติประมาณนี้ขึ้นมาแล้วดำปือ นี่ไม่มีเลย จะไปไหนอีก ฮะ จะไปไหน จะไปไหน ไปเมื่อน ไปให้บายเมือนเหรอ วันนี้มาเล่นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ พามาเดินเล่นฝั่งหนึ่งของบ้านพี่ชาย ไปถอนกล้ามาจากไหนคะ โอ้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  โอ้ทำไมขึ้นไปทางนู้นนะ ไปแล้ว พงกียายเจ้ากี่ต้อยนาบัด ฮะ ตุลิง ไอแพนด้าเอ้ยพ่อมึงไปไหนมึงก็วิ่งตามเนาะ มีรถก็ดันไม่ขี่ดูที่สามล้ออย่างดีเลยอะ ยามเย็นเย็นตะวันตกดิน พาเดินเล่นซะหน่อย อากาศตอนเย็น ไอ้โมโม่ไปไหนโมโม่ ไอ้โมโม่ดูเขาปลูกมันสวย ไอ้โมโม่มึงไปไหนไอ้โมโม่เวลากลับบ้านมึง มันปลูกสวยไหม ให้ดูมัน
ไหนเหรอ
บรรยากาศยามเย็นเย็น
ตะแกอยู่ไหนตะแก
ค่ำค่ำ
ตะแก เห็นตะแกไหม จะดูทูบ
จะแจ
ตะแกอยู่ไหนวะ แงะเงาะกระดิกเอ็ด
ทำไม
นอนไม่อิ่มก็เลยงอแงวันนี้
เป็นอะไรคะ
ตื่น นอน2 โมงแล้วตื่นแป๊บเดียว
เนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ
ดู อะไรเก้
เอ๊ะ
ไหน
เอาดูคนดื้อก่อนนะมันจะพายายมันขึ้นไปทำอะไรอ่ะดูสิ
ดูสิ
เออ
เอา
ดูสิดูสิ
ตกนะตกกูตีเทปเด้อนี่แหละ อ่ะไปนี่นะอ่ะขึ้นถึงนี้แหละแค่นี้แหละเนาะ
ขึ้นทำอะไร
อันนี้ก็ตบตีอย่าเต้นด้าด้า
ไปเรียกหาไอ้ดา
หาดาดามาอยู่แล้วไอ้ดาก็ไปอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ดาไประเงอะแล้ว
เงยน้อยดี
โอ้ยยุงตัวเบ้อเร่อเลย
ฮะ
เปิ้เจ้าอ่ะ
เปิ้เจ้าเหรอ ไม่โอ้ยเดี๋ยวมีเรื่องมุกเด้อแม่ปวดเลยปวดเลย
เออ ยังก็มันเด้งแต่เต้าไงเนาะ
เด้งก็มัน ให้มันเข้มงวด
เออ
ยังบ่ยุ เห็นไหม โอ้ไปได้ตักแกอยู่ในนี้
เออเข้าไปติดตุ๊กแกตุ๊กแกเลย โอ้โหบรรยากาศ
ตักแกตกไปแล้ว
ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเลยนะ ตะไคร่น้อย ไปมาไปมาก็เดินอ้อมบ้านเนาะ
มาลงมาลงไปเลยเด้อไม่ต้องลงไปเยอะไอ้ เอาเด้อไอ้เจ็บมาลอง
วันนี้นะก็ไม่ตกหรอกฝน ไม่ตกหรอก คลิปยามเย็นก็ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ